นี่ นี่เห็นโตเพิ่นแล้วอุ้ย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 เปียกเบิดกล้องบาดนี้เปียกน้ำเบิดบาดนี้เอ้ยอุ้ยบักยังไงมองเขาเจ้ามองนี่มันคักพี่น้องเอ้ยพุ่นอุ้ยมีแต่แม่ใหญ่ๆเดี๋ยวจึงเดี๋ยวจึงมาปลดครับเดี๋ยวจึงมาปลดป้ามันนี่มองคือถือคักแท้บัดนี้มองนี่มันแท้ครับบ่มีพลาดเลยมื้อนี้เบ็ดเงียบจักหน่อยครับแต่มองนี่บ่มีพลาดเลยมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยเด้เบิ่งไปเบ็ดเบิ่งเบ็ดต่อโอ้ยเงียบอีกแล้วเบ็ดคือเงียบเนาะเบ็ดนี่บ่มีตึกมีตักเลยวะเบ็ดหายอีกแล้วครับพี่น้องไปใส่เนาะบัดนี้เอ้ยใส่ไว้มองนี่มิดจัดเลยครับหายบ่พอเอ้ยอยู่ใส่วะเบ็ดโฟมหายอีกแล้วครับพี่น้องสงสัยโดนคักๆใส่เนาะบัดนี้ห้วยห้วยห้วยนี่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 โอ้โหเจอตัวแล้วครับพี่น้องแม่นบ่เนาะถือเบ็ดมาข้างอยู่นี่วะเนาะนี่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 เห็นบ่ครับเอ้ยอุ้ยอุ้ยเพียอุ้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 ยเห็นแล้วเห็นแล้วที่แท้เพิ่นมาติดมองนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เห็นโตเพิ่นแล้วอุ้ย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 เปียกเบิดกล้องบาดนี้เปียกน้ำเบิดบาดนี้เอ้ยอุ้ยลากครับลากลากลากเอาจังไดครับเอาจังไดครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาจังไดครับเอาจังไดดีเอ้ยลากอย่างเดียวครับติดผักบุ้งโอ้ยเหียหลุดเด้อครับเออเสียดายได้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ครับเอ้ยอืมอืมโอ้ยลากทั้งโฟมตัวใหญ่เห็นบ่ครับอู้คุ้มค่าแล้วครับคุ้มค่าแล้วอู้ของกระจมน้ำแล้วครับน้ำเลิกมองนี้เอ้ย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  เฮ้ยสัมพ่อมันแก่หายเม็บ โตใหญ่ครับใส่โลครับโตใหญ่ใส่โลโห อุ้ยหมานครับแรงโตใหญ่ใส่โลครับ <laughs> หมานคือเก่า เอาใส่ทั้งนี้ละ ไปไปไป โอ้ยนึกไว้ สิเสียไปซ้าย โอ้เดี๋ยวจังค่อยปลด ย่านมันหลุดครับ รอบคำกับหมานครับรอบคำกับหมานหมานแต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ใส่โล่อ่ะไปหลังนี่บ่ถึก เออ แต้มใหญ่ใส่โล่ครับโล่ขึ้นโล่ขึ้น เหลืออีกทั้งนาอีกประมาณ สามสี่หลัง ไปตุนกันต่อ ปลายังครับนี่ปลายังนี่ ปลายังนี่อุ้ย ห้อยห้อยห้อย ปลายังนี่ปลายังนี่ มันปลาบ่ยังนี่ฮะ ปลาบ่ ปลาบ่อีปลายังเนี่ย เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย มันคือเล่นน้ำสบายใจแท้ปลายังนี่ ปลายังนี่ คือเล่นน้ำสบายใจแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเล่นน้ำสบายใจแท้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลายังนี่อุ้ยยังไงครับ ปย่านคนเลยตัวนี่เนาะคือมาเล่นน้ำสบายใจแท้ โอ้มันถึกมองตัวนี่นึกว่ามาเล่นน้ำโอ้ยแพ็คคู่แพ็คคู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วสลิด ปลาสลิดไงครับเอ้ย นึกว่ามาเล่นน้ำที่ไหนได้ถึกมองตัวนี่โอ้ คักคักคักลงด้วยหลังนี่ เป็นได ปลา นี่กินแจ่ว อ้าวหลังท้ายล่ะครับเป็นไดหลังนี่ มันเสียงแตกตุ่มตุ่มอยู่ ฮึฮึ ฮึ ฮึถือยังวะ ถือยังวะฮึเอ้ย ถือยังวะเอ้ย จกเบิ้งจกเบิ้งจกเบิ้งเอียนบ่เนาะ ฮึฮึ เอียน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 คักเอียนเอียนเอียนอุ้ยเอียนคัก อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอียนบ่เอียนบ่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าดึงอุ้ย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 เอ้ย เอียนคักไปเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเอ้ย อุ้ย อืม โอ้ยอุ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 ้ยยังวะ อุ้ย อุ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นแนวนี้ผัดว่า ไปพอกันคลิปถัดไปเป้ย เฮ้ยโอ้ย ทีมงานอยู่กับตับ